คุณแม่แอร์นะคะ พาน้องไทยนะชื่ออะไรนะ
ไทโย
ไทโยนะคะ มาอุดหนุนผัดไทยกับก๋วยเตี๋ยวพี่แว่นนะนี่จะสอนบาสให้ง่ายๆเลย ส่วนใหญ่เด็กอ่ะอยากให้ใช้เบอร์ 6นะจะมีไซส์อยู่เลขเบอร์ 6
อ่า
จริงๆถ้าเล็กมากเบอร์ 5แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เด็ก ง่ายๆเลยค่ะสร้างความคุ้นเคยก็ทำอย่างนี้ได้ แต่ว่าเด็กยังไม่เป็นใช่ไหมก็แค่แบบทำนี้เอง ไทโยลองไทโยหน้านิ่งค่ะ
ไทโย <laughs> เอ้ยยิ้มแล้ว
ทำนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีนี้แบบให้มันแบบไอ้นี่หน่อยแทนที่มันจะอย่างนี้ใช่ไหมก็มาทางนี้หน่อย โฟกัสที่ลูกบอลโฟกัสที่ลูกบอลนะ แบบ1 2 3ให้มันเหมือนกับมือเราอะประสานกับบาสไปเลย แล้วก็โยนไปโยนมาโยนไปโยนมาเสร็จแล้วปุ๊บพอฮะเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องพออย่างนี้ปุ๊บก็ หมุนเอวครับไม่มีเอวก็หมุนหมุนไปครับ
โอ้มีหมุนเอว <laughs>
ไหนลองสิลูก ปึ๊บ เอ๊ะเรามีลูกบาสกี่ลูกเนี่ย เรามีลูกบาส2ลูกหรือเปล่า
สองลูก
เนี่ยลองทำไทโยลองทำ ปึ๊บเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าสร้างความคุ้นเคยกับมือกับมือ
อ๋อ อ่า
เป็นไงหมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับ
โอ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงหม้อไหม
ไม่เป็นไรปิดฝาหม้อแล้ว เป็นไงเห็นไหม มันแบบมันเหมือนจะไม่ได้อ่ะทีเนี้ยกลับมาที่ทำมือใหม่จะคล่องขึ้น
อ่า
เป็นไง แสดงว่ามีแววค่ะ
อ่า
แต่ว่าเขาชอบหน้าเขามากหน้าเขานิ่ง
<laughs>
อันนี้คือ basic เบื้องต้นนะในการแบบว่าเล่นบาสให้เป็นแค่นี้
หน้านิ่งสุด อ่า ค่ะ
อ่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนอกจากที่จะสอนบาสแล้วก็ยังม
ผัดไทยผัดไทยอร่อยมากผัดไทยอร่อยมากดูรูปดูรูปอันนั้นไม่ได้แต่งรูปนะ
ี ค่ะผัดไทยอันนี้ กะเพรากะเพรา อ่า
นี่ไทโยมันมีเล่นนี่ท่านี้